ผอ.มาปีแรกนะคะก็ได้มาจัดดอกไม้ร่วมกับอาจารย์นะคะเพราะว่าคนที่เข้าเรียนเนี่ยนะคะคิดว่ามีความมุ่งหวังที่จะจัดใจตัวเองทุกอย่างที่เลือกที่ทำสะท้อนในสิ่งที่ภายในของพวกเรานะคะแล้วก็ได้เกิดการจัดใจของตัวเองขึ้นมานะคะแต่ละคนเนี่ยนะคะที่ได้เรียนรู้นะคะจะเกิดการพัฒนาด้านของจิตใจขึ้นมาอันนี้ถือว่าพวกเรามีความรู้สึก happy นะคะโดยเฉพาะ happy mind มีจิตใจที่มีความสุขสงบคิดว่าในส่วนของศิลปะเองนะคะมันจะช่วยทำให้พวกเราเองเนี่ยรู้จักเผื่อแผ่ตรงนี้ค่ะให้กับผู้ป่วยด้วยนะคะซึ่งเขาเองก็ระเบียบของจิตใจไม่ได้ดีเท่ากับพวกเรานักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ด้วยตัวเองนะคะก่อนจะไปเผื่อแผ่ให้คนอื่นก็เห็นความงามของธรรมชาตินะคะซึ่งเอามาจัดได้อย่างดีก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายในการที่จะเข้ามารับบริการที่นี่ในเรื่องของการใช้ศิลปะบำบัดไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงจากเปียโนการจัดดอกไม้ด้วยศาสตร์และศิลป์ต่างๆคิดว่าในส่วนตรงนี้ค่ะก็จะช่วยทำให้พวกเรานะคะบุคลากรของโรงพยาบาล Srithanya มีจิตใจเอื้อเฟื้ออารีแล้วก็มีความเมตตาก็ผอ.ก็ขอเปิดนะคะกิจกรรมสุดท้ายในวันนี้ค่ะแล้วก็คิดว่าพวกเราจะใช้ความสามารถของพวกเรานะคะในการทำให้ผู้มารับบริการของเรายิ้มหวานอย่างนี้ได้นะคะขอบพระคุณค่ะ
สำหรับกิจกรรมจัดดอกไม้จัดใจเนี่ยเราดำเนินการมาเข้าเป็นปีที่2แล้วเนาะก็เริ่มต้นจากการอบรมบุคลากร เพื่อที่จะให้มีความรู้พื้นฐานในการจัดดอกไม้ ซึ่งแนวคิดที่นำมานี่เป็นการจัดดอกไม้แบบอิเคบานะ โดยใช้แนวคิดของโคริงกะ เน้นความเป็นธรรมชาติ ในการนำธรรมชาติเข้ามาสู่จิตใจ โดยที่การจัดแจกันเนี่ยมันจะช่วยการมีสติรู้อยู่กับการจับการสัมผัสพืชต่างๆ การชื่นชมความงามของธรรมชาติ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้จิตใจเราสงบแล้วก็ผ่อนคลาย ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญที่เรานำมาใช้แทนการฝึกสติ เพราะบางครั้งการฝึกสติกับสมาธิเนี่ยบางท่านก็อาจจะไม่ชอบ แต่การจัดศิลปะบำบัดโดยการใช้แนวคิดโคริงกะเนี่ยมันทำให้เราชื่นชมกับธรรมชาติ และเข้าถึงกับธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้น ช่วยทำให้เขาสงบแล้วก็ผ่อนคลาย เพราะฉะนั้นสำหรับคนจัดแล้วเนี่ยยิ่งทำให้ได้มีประสบการณ์ตรงในการที่จะจัดดอกไม้แล้วก็จัดใจตัวเองไปด้วย
ยินดีต้อนรับสู่การจัดดอกไม้ที่เราจะได้จัดใจตัวเองไปด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีคือกรรไกรตัดดอกไม้ พอเคยเห็นเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นแว่นขยาย เวลาเราจะดูพืชเราต้องรู้จักเขาก่อน แล้วต้องมีแผ่นรอง เวลาเราจะตัดนะคะ ทุกคนจะมีอุปกรณ์แบบนี้1ชุดเนาะ ดอกไม้เราก็ต้องอยู่ในใจเรา แล้วก็เราก็อยากให้เขาสวยที่สุดเหมือนกัน เราจะได้ยินเสียงน้ำไปด้วย แล้วก็เราก็ต้องฟังว่ามันใกล้จะเต็มหรือยัง แล้วช่วงเราหยิบหรืออะไรขึ้นมานะคะ
ค่ะซับ
จะซับเขาก่อนตอนเราหยิบเนาะ
ค่ะ อันไหนที่นั่นหรือลองเอามือคลี่ดูตอนที่เราจับเนี่ยเราก็จะสัมผัสใบไม้เนาะ
อันไหนคลี่แล้วพอได้ อันนี้ไม่ไหวเนาะ พอโชว์แล้วถ้าเราเห็นเราเฉาไหม
เราออก
เฉาเนาะ
เฉาค่ะ
บางทีแจกันเนาะ สีมุมมันไม่เหมือนกัน เราอยากได้ด้านไหนที่เราจะโชว์ นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นางสาวนันทาแก้วสุขนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ ก็ปฏิบัติงานมาโรงพยาบาล Srithanya มาพอสมควรนะคะ 27 ปี ตัวเองก็ได้สนใจในการให้การบำบัดแบบโคริงกะนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เรามีสติมีสมาธิมากขึ้นนะคะ ตอนแรกเนี่ยตัวเองก็มีพื้นฐานด้านนี้อยู่ แต่ว่าไม่ได้มากนะคะ แต่ว่าการที่ได้ไปเรียนนะคะจัดดอกไม้แบบโคริงกะทำให้เราเห็นความงามตามธรรมชาติ ก็เหมือนกับเวลาที่เราเจอปัญหา มีสิ่งที่มากระทบกับเราเนี่ยก็จะทำให้เรามองเห็นทางที่จะแก้ปัญหาดังนั้น มันทำให้เราเย็นลงแล้วก็นิ่งขึ้น ซึ่งจะเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีพัฒนาการแบบก้าวกระโดดก็คือจากการจัดดอกไม้ที่ใช้เวลาเยอะเพราะเราต้องมัวแต่คิดอยู่นะคะ ให้รับประโยชน์ในการเรียนจัดดอกไม้แบบโคริงกะนะคะ